สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สอง นะครับ เรื่องชีวิตที่เปลี่ยนแปลง นะครับ อ่านะครับก็ มาดูกันนะครับ วิถีชีวิตเนี่ยของของคนเรานะครับ ในชุมชนเราเนี่ยหรือของเราเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับจากอดีต สู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็อนาคต นะครับ นะสิ่งแรกนะครับที่เรามาดูนะครับก็ที่เราเห็นง่ายๆนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ นะครับ เห็นไหมจากอดีตนะครับเนี่ยจากอดีตนะครับเมื่อก่อนเตารีดใครเคยเห็นบ้างครับเนี่ยแบบเนี้ย อ่าบ้านใครยังมีอยู่ ลองลองถามผู้ปกครองดูนะครับอ่าเนี่ยเขาใช้แบบไหนลองดูสิเมื่อก่อน นะนะครับแล้วก็มาดูปัจจุบันนะครับเนี่ยปัจจุบันนะครับเป็นแบบ ปลั๊กนะครับเสียบไฟนะครับใช้ไฟ อ่าเราก็เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับ อ่าใครเคยเห็นบ้างครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านนะครับ อ่านี่ต้องต่อสาย มีหลายรูปแบบ หลายๆแบบนะครับ อ่า ใช้ใช้ใช้หมุนนะครับอันนี้ใช้หมุนใช้หมุน อ่าใช้หมุนแล้วก็หูฟัง ใช้เอาแนบที่หูแล้วฟังแล้วหมุนเลขนะครับอ่า บ้านใครยังมีอยู่ลองดูนะครับส่วนเดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเป็นใช้ เป็นวิธีแบบกด นะครับแบบกดตัวเลขนะครับอ่าอันนี้เราเห็นแล้วปัจจุบันเราก็ยังเห็นอยู่นะครับ ต่อไปนะครับมาดู มือถือ อ่ามือถือเนี่ยเปลี่ยนมาเยอะเลยนะครับนี่ก่อนหน้าแล้วก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นมือถือลักษณะ ใช้แบบกดนะครับแบบปุ่มกดอ่า ยังมีอยู่นะครับบาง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 บ้านก็ยังใช้อยู่นะครับ คนอายุเยอะๆหน่อยก็ยังใช้อยู่เดี๋ยวนี้เขา นะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงนะครับก็มาเป็นปัจจุบันใช้อะไรครับ ที่นักเรียนใช้อยู่ตอนนี้ อ่าแบบใช้สัมผัสนะใช่ไหมครับใช้นิ้วสัมผัสเลื่อนไปเลื่อนมากดไปกดมานะครับอ่านะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้อะไร ใครเคยเห็นบ้าง อ่าทีวีนะครับทีวี อ่าทีวีแต่ก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ยปุ่มเนี้ย ไม่ใช่ปุ่มนะครับเป็นแบบใช้หมุนหาช่องกัน นะครับหาหมุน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 ให้ตรงช่องนะครับ ส่วนเสาอากาศเนี่ยก็จะเป็นแบบ สายขึ้นไปนะครับแล้วก็มีมีเสาอากาศนะครับมีมีเสาโทรทัศน์นะครับแต่ปัจจุบันเป็นไงครับ เปลี่ยนแปลงนะครับมาเป็น อะไรครับจอแบน อ่านะครับ ของแต่ก่อนนี้จะเป็นป้อมๆเป็นคล้ายๆกล่องนะครับเป็นคล้ายๆกล่องแต่ปัจจุบันนะครับจอแบนเป็น นิดเดียวบางนิดเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ติด ฝาข้างฝาหรือวางบนโต๊ะไม่กินเนื้อที่นะครับ อ่าแล้วก็ใช้เดี๋ยวนี้ใช้อะไรครับรีโมท อ่าใช้รีโมทใช่ไหมครับกดหาช่อง ใช้จานดาวเทียม อ่าหาคลื่นสัญญาณนะครับแล้วก็ใช้รีโมทนะครับ อ่านะครับก็อันนี้เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาสู่ปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับมาดู อาอาชีพนะครับการประกอบอาชีพของอดีตนะครับ อาอดีตเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนเขาจะทำมาหากินกันเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเป็นหลัก นะครับ พืชผักผลไม้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะว่าประเทศไทยประเทศเราเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับนะอุดมสมบูรณ์มี ทั้งพืชพันธุ์อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ นะแล้วก็ ทำนาเยอะนะครับแต่ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงนะครับมีอาชีพขึ้นมาหลากหลายเยอะแยะรูปหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่น พนักงานเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรม พนักงานออฟฟิศเห็นไหมครับนี่ออฟฟิศ นะครับนี่อุตสาหกรรมพวกโรงงานปลากระป๋องโรงงาน ผลิตของใช้อะไรต่างๆนะครับอ่าอันนี้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับ นะก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวนี้ยิ่งออนไลน์ใช่ไหมครับตอนนี้อ่าออนไลน์สินค้าสินค้าออนไลน์เห็นไหมนะครับอ่าไปนะครับต่อไปมาดู มาดูการเปลี่ยนแปลงของการแต่งกายนะครับการแต่งกาย นะครับเมื่ออดีตโอ้โหเห็นไหมครับ แต่งชุด เสยผมนะครับเห็นไหมเสื้อผ้าก็จะใช้ ของประจำ ชาติไทยนะครับเป็นผ้าผ้าลายผ้าไทยอะไรพวกเนี้ยนะครับใช้ มีผ้าขาวม้าผู้ชายมีจูงกระเบนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผู้หญิงก็สบาย นะครับแต่ปัจจุบัน โอ้โห เห็นไหมครับวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เป็นไงครับอ่า แต่งตัวนะครับก็ นิยมแต่งกายแบบ ชาติตะวันตกนะครับ เพราะว่าเป็นความเป็นสากลนะครับว่าเวลาเราไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆก็สามารถเข้ากับทั่วโลกได้ ประเทศอื่นก็ส่วนใหญ่เขาจะแต่งลักษณะสากลนะครับทั่วไปแบบนี้นะครับ
ตัดคลิปได้
ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลง ของการติดต่อสื่อสารนะครับการติดต่อสื่อสารเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับการสื่อสารนะแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยใช้อะไรครับจดหมาย เขียนจดหมายนะครับจะส่งให้ใครจะเขียนถึงใครนะครับใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าจะถึงคนนั้นนะครับกว่าจะถึงเพื่อนที่เราอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรต่างๆพวกนี้นะครับโดยใช้ บุรุษไปรษณีย์นะครับเนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับเราเขียนจดหมายส่งไปที่ ที่ทำการไปรษณีย์ที่ตู้จดหมายแล้วก็เขาจะมารับนะครับแล้วก็ไปส่ง นะครับไปส่งก็ต้องใช้หลายวันเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับไปส่งโอ้ กว่าจะถึงนะครับไม่รู้ถึงไหมนะครับบางครั้งเราก็ยังเดาไม่ถูกนะครับ นะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ เทคโนโลยี นะครับใช้เทคโนโลยีขึ้นมาใช้อินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเห็นไหมครับแป๊บเดียว นะพิมพ์พิมพ์พิมพ์อีเมลอะไรส่งไปนะครับใช้อินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้ Facebook ใช้ ไลน์ อะไรต่างๆส่งนะครับ นะแป๊บเดียว นะใครที่มีเน็ตเร็วๆเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เราดูเน็ตดูอะไรเห็นไหมครับ สื่อสารแป๊บเดียวเลยครับได้เลยนะครับอ่าเปลี่ยนแปลง ยุคดิจิตอลแล้วตอนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ การเดินทาง อ่าการเดินทาง เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เกวียนนะครับใช้เกวียน ใช้ ใช้สัตว์ใช้ม้าใช้งัวใช้ควายลากเกวียนนะครับหรือเนี่ยสามล้อสามล้อสามล้อบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้วนะครับ ใช้เรือนะครับในการโดยสารนะครับแต่ก่อนอย่างบ้านเราเมื่อก่อนจะไปเมกะอะไรเงี้ยต้องขึ้นเรือเป็นเดือนๆนะครับเป็นเดือนๆกว่าจะถึงเมกะอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เป็นไงครับเปลี่ยนแปลงมามากมายเลยนะครับ ยิ่งเร็วตอนนี้คืออะไรครับเครื่องบินนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวถึงแล้วกรุงเทพใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง นะครับรถไฟ นะครับ แต่ช้าหน่อยก็คือรถยนต์แต่ก็ใช้เวลาไม่มากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับนะ อ่านะครับอันนี้การเดินทางเราสามารถเลือกได้หลายหลายรูปแบบเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับใช้เวลาไม่มากนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับไม่เหมือนอดีตแต่ก่อนนะครับ
Have I want you go away?
ต่อไปนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยอดีตนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ใช่อดีตอดีตก็ได้นะครับเมื่อก่อนก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านก็จะเป็นบ้านไม้นะครับยกทรงสูงนะครับมีใต้ถุนนะครับมีใต้ถุนสามารถนั่งเล่นวิ่งเล่นอะไรได้ใต้ถุนบ้านนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขายกสูงนี่เพราะอะไรครับ เพราะ น้ำนะครับ เพราะน้ำท่วมอะไรพวกนี้ด้วย หนี หนีน้ำยกขึ้นให้สูงเหนือน้ำนะครับ แล้วก็เป็นบ้านลักษณะ ส่วนใหญ่ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ นี่ โอ้โห เป็นปูนนะครับ เป็นตึกนะครับ แข็งแรง ทนทานนะครับ นะ นะครับ อันนี้ก็ เป็น เอ่อ เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของ ของชุมชนของ ของเรา นะครับ ของทุกๆคนนะครับ ของสังคมเนี่ย เปลี่ยนแปลงจากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ย ก็ เอ่อ หลายเรื่องนะครับ อันนี้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ ก็จะมีอีกหลายๆเรื่องนะครับ แต่ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองไปหาดู นะครับ ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็เอามาส่งครูนะครับ เนี่ยใบงานดูใบงานนะครับ เนี่ยใบงานให้นักเรียนหารูปภาพ นะครับ รูปภาพ รูปภาพเกี่ยวกับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนจากอดีตเนี่ย มาสู่ของ ปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่นอะไรดี เห็นไหมครับ ที่ครูยกตัวอย่างก็อย่างเช่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ใครมีรูปภาพโทรศัพท์ของเก่าๆกับ แล้วก็มาหาโทรศัพท์ของ เดี๋ยวนี้ของปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็นักเรียนอธิบายสั้นๆนะครับ ว่าอดีตเนี่ย ว่าอดีตเนี่ยโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยเขาใช้วิธีกดปุ่ม อ่ากดปุ่มโทรอะไรแบบหมุนอะไรแบบเนี้ย แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ
แกต้องโดน
ใช้ใช้นิ้วสัมผัสอะไรแบบเนี้ยอ่า
แกต้องโดนเนี่ย แกห้าม
หรือว่า
เดินนะครับทุกคน
หรือว่าการเดินทางนะครับ เดินเดินทางนะครับ ใช้รถยนต์
เจอกันนะเราจะ
ใช้รถยนต์ เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อรถยนต์นะครับ เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงรถยนต์สมัยก่อนรถยนต์ก็ใช้อะไรครับ เดี๋ยวนี้ใช้น้ำมัน ใช่ไหมครับ ใช้น้ำมัน แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ มีใช้อะไรครับ ใช้ยานพาหนะ โดยใช้ อะไรครับ ไฟฟ้า เป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ เป็นเป็นไฟฟ้า
ยิง
อ่า เห็นไหมครับ
ไปซะ
ไบโอดีเซล อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่า ลอง ลองหาดู ลอง ลองปรึกษาผู้ปกครองดูนะครับ นะ ลองถาม พ่อแม่ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ อ่า มีของเมื่อก่อนเนี่ยกับเดี๋ยวนี้อันไหนที่มัน ที่มันมีความแตกต่างกัน นะครับ ก็ ก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ หรือนักเรียนจะวาดรูปก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาหา ถ้าหาไม่เจอก็วาดรูปก็ได้ นะครับ แล้วก็ อ่า ส่ง ส่งมาทางไลน์ ของ ของห้องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วน คนไหนนะครับที่ที่ยังค้างงานอยู่นะครับ ที่ยังติดรออยู่นะครับตอนนี้ เปิดโอกาสให้แก้นะครับให้ส่งให้ส่งงานนะครับก็ยังมีไม่กี่คนนะครับไม่กี่คน นะครับ ก็รีบๆนะครับเดี๋ยวครูจะได้รีบแก้รอให้ นะครับแก้เป็นคะแนนให้นะครับ นะก็มีไม่กี่คน นะครับก็ก็วันนี้นะครับก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมทบทวน ต่างๆด้วยนะครับครับสวัสดีครับ